มาแล้วครับ พี่น้อง FC ช่อง อิสานบ้านดงบัง มื้อนี้ก็มา อัปเดตให้พี่น้อง เบิ่งว่า ได้สัญญากับพี่น้องไว้ว่า เมื่อตัดแต่งกิ่ง บักสีดาสวนนี้ไปแล้ว ในเวลาเดือนหนึ่งจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า มันเป็นจั่งใด ลักษณะเป็นจั่งใดการแตกตาออกมา แล้วสมบูรณ์บ่ เป็นจั่งใดสิเป็นหน่วย บ่สินะพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่ง <coughs> ถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าการตัดแต่งกิ่งตั้งแต่เริ่มต้นเป็นจั่งใดก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิป เก่าที่ผ่านมาได้ ในสวนนี้ของเพิ่นได้ตัดแต่งกิ่งไปเมื่อประมาณเดือนหนึ่งที่แล้วพี่น้อง แล้วบัดที่นี่เขาเพิ่นแตกตาออกมาคือ ตัดแต่งกิ่ง เด็ดยอดรูดใบ ทิ้งเบิดว่าให้โกลนไปทั้งต้นเลยจังซี่นะพี่น้อง ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งว่า1เดือนผ่านไป บักสีดาสวนนี้เพิ่นเป็นจั่งใด สมบูรณ์บ่พร้อมสิได้ลูก สิเป็นหน่วยบ่สินะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง การแตกตาออกมาก็ทุกต้นดีพี่น้อง คือตอนนี้ให้มาเบิ่งว่า ตัวนี้ก็แมลงกิน หลายพอสมควรให้มาเบิ่งว่าก็เมื่อแตกตาออกมาแล้วนี่ ยอดเพิ่น ยอดบ่เดินพี่น้องยอดบ่พุ่งว่าซั่นต่อไปนี่คือลักษณะ ของ บักสีดา มัน น้ำบ่พอว่าซั่นต่อไปพี่น้องขาดน้ำคือณเวลานี้เป็น หน้าแล้งเดือนมีนา มื้อนี้ก็วันที่8มีนาพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่า บักสีดา หรือฝรั่งกิมจูเนี่ยเมื่อเขาแตกยอดออกมาแล้วจังซี่เขาน้ำเขาพอเพียงเขาเป็นจั่งใด แล้วน้ำบ่พอมันเป็นจั่งใด เอาให้พี่น้องเขาเปรียบเทียบเบิ่งว่า แบบนี้มันขาดน้ำหรือบ่ขาดน้ำจังซี่นะพี่น้อง อันนี้คือน้ำบ่พอว่าซั่นต่อไปพี่น้อง ยอดเขาบ่พุ่ง ยอดเขาจะบ่เดิน จะอยู่ส่ำนี้ล่ะเนี่ย พี่น้องเห็นใบพอแตกยอดออกมาเขาได้แค่นี้ เขาก็สิเริ่มใบเขียวขึ้น บัดนี้ใบก็สิแก่บัดเนี่ยพี่น้อง ใบแก่มันไป นี่มันเป็นจังซี่พี่น้อง เมื่อแตกยอดออกมาแล้ว ยอดเขาจะต้องพุ่งไป ถ้าน้ำเขาพอเพียง ยอดเขาสิพุ่ง เดินไปยอดสิยาวว่าซั่นไป อันนี้คือยอดเขาบ่พุ่งบ่เดิน บัดนี้ดอกเขาก็จะบ่สมบูรณ์จังซี่นะพี่น้อง ดอกบ่สมบูรณ์ การแตกดอกออกมาก็ทุกตาทุกกิ่ง เมื่อเพิ่นออกมาได้แค่นี้ พี่น้องก็เคยให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่าประมาณ 1 คืบ ออกมา 1 คืบเนี่ย เขาจะเป็นดอกออกมาทุกตาทุกกิ่ง อันนี้คือยอดบ่พุ่งพี่น้อง ลักษณะของการขาดน้ำมันตัวไป น้ำบ่พอมันเถาะ เนี่ยใบเขาก็จะเริ่มแก่ ยอดเขาก็สิหดพี่น้อง ยอดบ่เดินว่าซั่นต่อไป ยอดบ่พุ่ง เป็นแบบนี้เบิดทุกต้นเลยพี่น้อง นี่ก็คือหมายความว่า ถ้าพี่น้องผู้ใดที่ปลูกฝรั่งกิมจูอยู่แล้ว ถ้าจะตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งรูดใบเขาให้โกนหมดทั้งต้นจังซี่ ก็เตรียมพร้อมระบบน้ำให้ดีว่าเมื่อเขาแตกตาออกมาแล้วนี่ น้ำเขาจะต้องเพียงพอ พร้อมที่สิให้ยอด บำรุงยอดเขาให้เดินให้สมบูรณ์ว่าซั่นต่อไปพี่น้อง แล้วก็ดอกเขาสิได้สมบูรณ์จังซี่นะ หน่วยก็สิได้ดกจังซี่นะพี่น้อง อันนี้คือหมายความว่าบักสีดานี่ ทุกต้นก็สิเป็นลักษณะอย่างเดียวกัน คือยอดจะบ่เดินบ่พุ่งว่าซั่นต่อไปพี่น้อง เป็นแบบนี้ ดอกเขาก็สิบ่สมบูรณ์นะพี่น้องเนี่ย ยอดก็สิอยู่แค่นี้ล่ะ เดินเป็นบางยอด ยอดใดที่ว่าเขาแข็งแรง เขายอดใหญ่เขาก็สิเดินไป แต่ว่ายอดที่ว่าแตกตาออกมาตามกิ่งของเขาเนี่ย เต็มต้นจังซี่พี่น้อง คือจะต้อง น้ำเขาจะต้องพอไป เพื่อไปเลี้ยงยอดเขานะ เพื่อไปเลี้ยงยอดเขา แล้วก็เลี้ยงตาดอก เลี้ยงตาใบ เลี้ยงยอดของเขา เพื่อเขาจะเป็นดอก แล้วก็ดอกเขาสิได้สมบูรณ์ พร้อมที่จะให้ผลผลิตที่สมบูรณ์ว่าซั่นต่อไปพี่น้อง อันนี้ก็คือมาชี้ให้พี่น้องเห็นว่า เมื่อเขาตัดแต่งกิ่งแล้ว เมื่อเขาแตกตาออกมาแล้วจังซี่ หมายความว่าจะต้องพร้อมที่จะ ให้น้ำเขาให้สมบูรณ์ ว่าซั่นเถาะ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า บักสีดา เมื่อตัดแต่งกิ่งแล้ว ยอดเขาพุ่งยอดเขาเดินมันเป็นจังได อันนี้ก็เป็นแบบนี้เบิดทุกต้นเลยพี่น้อง เป็นแบบนี้เบิดทุกต้น อันนี้อีกสวนหนึ่งมาพาพี่น้องเขามาเบิ่งว่าการตัดแต่งกิ่ง รูดใบเขาทิ้งเบิดทั้งต้นแล้ว เขาจะเป็นจังไดจังซี่นะพี่น้อง นี่สวนนี่ เมื่อ เขาแตกต่างออกมาแล้ว เมื่อน้ำสมบูรณ์ น้ำปุ๋ยสมบูรณ์พร้อมที่ว่า บ่ขาดน้ำว่าซั่นเถาะไปพี่น้อง บักสีดาก็สิเป็นจังซี่ คือยอดเขาจะพุ่งออกมาจังซี่พี่น้อง พุ่งออกมาพร้อมเป็นดอก พร้อมเป็นดอกเป็นหน่วยมันออกไปนี่ ยอดเขาสิพุ่งมาจังซี่พี่น้อง พุ่งมาทุกยอดเลย เมื่อเขาบ่ขาดน้ำก็จะเป็นจังซี่พี่น้อง ให้พี่น้องเขาสังเกตว่ามีแต่ดอกมีแต่หน่วย คือหมายว่า เมื่อเขาแตกตาออกมาแล้วนี่หมายว่า เมื่อเขาแตกตาออกมาแล้วนี่ ทุกตาเขาจะพร้อมเป็นดอกเป็นหน่วย พี่น้อง แต่ว่าขอเพียงว่าอย่าขาดน้ำต้องบำรุงยอดเขาให้ได้จังซี่นะพี่น้อง เพื่อว่า ยอดเขาพุ่งออกมาแล้ว เขาพร้อมสิเป็นดอก ดอกเขาก็สิได้สมบูรณ์ พร้อมที่สิว่าให้หน่วย ที่สมบูรณ์ว่าซั่นต่อไปพี่น้อง นี่คือพาพี่น้องมาเบิ่งอีก ตัวอย่างหนึ่งว่าการให้น้ำก็สำคัญคือกัน ว่าบ่แม่นบ่สำคัญ แต่ว่าเพิ่นบ่ตายดอกพี่น้องบักสีดา เมื่อเฮาบ่ให้น้ำเพิ่นเพิ่นก็บ่ตาย เพียงแค่ว่า ยอดเพิ่นบ่พุ่ง แล้วก็ดอกเพิ่นดอกเขาสิบ่สมบูรณ์จังซี่นะพี่น้อง ผลผลิตที่ได้ก็บ่สมบูรณ์ว่าซั่นเถาะไป คือบ่ใหญ่หน่วยบ่ใหญ่ว่าซั่นเถาะ เนี่ยเขาแตกต่างมายอดเขาเป็นดอกออกมาจังซี่แล้วพี่น้องเนี่ย ยอดเขาสิพุ่งต่อไป คือหมายว่ามันบ่ขาดน้ำจังซี่นะพี่น้อง คือหมายว่าถ้าขาดน้ำแล้วยอดเขาก็สิบ่ยืดว่าซั่นเถาะไปพี่น้อง คือหมายว่า เว้าภาษา ชาวสวนว่ายอดบ่เดินว่าซั่นเถาะ บ่เป็นดอกบ่เป็นหน่วยว่าซั่นต่อไปพี่น้องเดี๋ยวนี้ จังซี่เมื่อเขาแตกยอดออกมาแล้ว ก็คือหมายความว่าเขาพร้อมเป็นดอกมาจังซี่พี่น้องเนี่ย เป็นดอกมาจังซี่ยอดเขาจะต้องพุ่ง ออกไปเจริญเติบโตไปเรื่อยว่าซั่นต่อไป อันนี้พาพี่น้องเขามาเบิ่งว่าลักษณะ การ ตัดแต่งกิ่งเด็ดยอดรูดใบแล้ว เมื่อเขาแตกตาออกมาแล้ว ก็ทางสวนผู้ใดปลูกบักสีดาอยู่ก็ แนะนำให้พี่น้อง ให้น้ำเขาให้เต็มที่ว่าซั่นไป เพื่อว่ายอดเขาสิได้สมบูรณ์จังซี่นะ ยอดเขาสิได้สมบูรณ์ ดอกเขาสิได้สมบูรณ์ต่อไปพี่น้อง ดอกสมบูรณ์แล้วก็หมายความว่าผลผลิตที่ได้ออกมา หน่วยก็สมบูรณ์จังซี่นะพี่น้อง อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ว่ายอด บักสีดามันพุ่ง คำว่ามันพุ่งมันพุ่งยอดพุ่งมันเป็นจังไดจังซี่นะ จังซี่พาพี่น้องเขามาเบิ่ง ทุกกิ่งทุกกิ่งทุกตาจะต้องมีดอกพี่น้อง บ่แม่นยอดหดต้นต่อไป ถ้าลักษณะที่พาพี่น้องมาเบิ่งไปเบิ่งเมื่อก่อนนี้ก็คือหมายความว่ายอดเขาบ่พุ่งยอดเขาบ่เดินยอดเขาหดว่าซั่นต่อไป ซึ่งเป็นอาการของการขาดน้ำ น้ำบ่พอว่าซั่นเถาะ นี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีกปัญหาหนึ่งของการทำสวนฝรั่ง มันจะต้องเป็นแบบนี้น้ำจะต้องพอเพียงพี่น้อง ถ้าน้ำบ่พอเกิดปัญหาทันที ต่อผลผลิต ต่อ การเอาหน่วยเขา เป็นปัญหาทันทีเลย เพราะเวลาเขาแตกยอดออกมาใหม่ๆนี่เขาคือหมายว่าเขาต้องการน้ำ ต้องการน้ำหลายมันเถาไปเพื่อไปเลี้ยงยอดของเขา เลี้ยงดอกเขาให้สมบูรณ์จังซี่นะ อันนี้ก็พาพี่น้องเขามาเบิ่งปัญหาของการเฮ็ดสวนบักสีดาเฮ็ดสวนบักสีดา ว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็ได้ผลผลิตอะพี่น้อง หมายความว่ามันแตกยอดออกมาเต็มที่แล้วเฮาให้น้ำบ่พอให้น้ำบ่เพียงพอจังซี่ยอดเขาก็ บ่เดินจังซี่นะสะดุด บ่เป็นดอก ดอกก็ดอกบ่สมบูรณ์ เมื่อดอกบ่สมบูรณ์ผลผลิตที่ได้ก็สิบ่สมบูรณ์จังซี่นะพี่น้อง เพราะนั้นการเฮ็ดสวนก็หมายถึงว่า ระบบน้ำก็ต้องสำคัญ ต้องให้น้ำเขาเพียงพอสม่ำเสมอสินะพี่น้อง ปุ๋ยก็ต้องให้แบบสม่ำเสมอช่วงที่เขาเป็นใบอ่อน ช่วงที่เขากำลังแตกดอกออกมาเนี่ย พร้อมเพลี้ยเชื้อราแมลง ก็เริ่มมาแล้วล่ะพี่น้อง ช่วงที่แตกใบอ่อนเนี่ย ช่วงเขาสิเป็นดอกเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้เมื่อเขาใบแก่ไปแล้วพี่น้อง พวกเพลี้ย พวกแมลงต่างๆก็สิค่อยๆหายไปเขาบ่มักกันนะใบแก่ๆพวกแมลงนี่พี่น้องบ่ค่อยมีปานใด มีแต่ดอกนี่พี่น้องคือหมายความว่าถ้าบ่ขาดน้ำแล้วเขาก็สิเป็นดอกให้เฮา พร้อมสิเป็นดอก พร้อมสิให้ผลผลิตวันต่อไปนี่มีแต่ดอก มีแต่ดอกมีแต่หมากพี่น้องเริ่มเป็นหมากแล้ว อีกประมาณเดือนนึงก็ เริ่มจะได้ห่อแล้วล่ะพี่น้องเนี่ย หมอสีดาสวนนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ มาฝากพี่น้องต่อไป คลิปนี้ก็ มาบอกให้พี่น้องว่าการเฮ็ดสวนฝรั่งก็ต้องน้ำระบบน้ำก็คือต้องสำคัญ เป็นช่วงนะพี่น้อง บ่แม่นเป็นบางช่วงก็คือหมายความว่าก็ขาดน้ำได้อยู่ อย่างเป็นต้นว่า ช่วงก่อนเก็บผลผลิตจังซี้ บ่ให้น้ำ จัก10มื้อ15มื้อหรือครึ่งเดือนจังซี้ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องแต่ว่าช่วงที่เขาแตกใบอ่อนออกมานี่สำคัญที่สุด คือน้ำมันเป็นพี่น้องน้ำปุ๋ย เพราะว่าเขาจะต้องไป เลี้ยงยอดเขา ให้สมบูรณ์ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ คลิปหน้าสิมีหยังมาฝากพี่น้องอีกก็ รอติดตามต่อไปสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย